เออกูเพิ่งเลิกกองเนี่ยเดี๋ยวกูแวะกินข้าวก่อนเดี๋ยวตามเข้าไปมึงอัดไปก่อนเลย
เออเออเคเคเจอกัน
เออเออ
โทษนะครับไม่ได้นะครับไม่ได้ ตรงนี้ที่จอด วี ไอ พี ครับ
วี ไอ พี อะไรวะ ก็ไม่มีใคร
เชิญเลยครับ
อ้าว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ้า
นี่ครับ
เชิญเลยครับ
อะไรของมึงเนี่ย
ครับเชิญเลยครับ
อ๋อ นายเซเน็กเหรอ เพราะมันดังใช่ป่ะแล้วได้จอดอ่ะ
เขาจองไว้นะครับ
เอ่อขอโทษทีนะครับ มีอะไรป่ะฮะพอดีพวกผมรีบอะครับ
เออ อย่าให้กูดังบ้างแล้วกัน จำหน้ากูไว้ดีๆนะไอ้เหี้ย
ใช่แม่งบ้าว่ะ
Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ